สวัสดีครับ อ่า ก็มาต่อกันเลยกับ GTA V มาหลังจาก part ที่แล้วเราไปปล้นร้านเพชรมา เดี๋ยวมาดูเนื้อเรื่องต่อเลย จะเป็นยังไง
Oh, there you are.
โอ้อยู่นี่เอง
Feel like we haven't
รู้สึกเหมือนเราไม่ได้เจอกันเป็นชาติเลยนะ
Dinner later?
อยากจะดินเนอร์กันหน่อยไหม ฉันก็อยากนะ
Yoga waits for no one.
ไปเล่นโยคะก่อน
Another time.
อ้าวคืนดีกันแล้วเหรอ มีเพิ่งไปมีชู้ part กันก่อนนะ
Oh,
เอา
hey, there you are.
แฟรงคลินถึงไหนแล้ว
So, we all good?
โอเคไหม
We all good.
อยู่แล้วเราโอเคเราทำได้
Fucking A right.
ถูกของนายเราทำได้
So, here's the shot.
เอาละนี่ของนาย
Lester's offloading
เลสเตอร์กำลังเอ่อขนของ
Get us fifty cents on the dollar.
สิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายให้เรา
We might actually have
เราอาจจะมีเงินเหลือนิดหน่อย หลังจากอ่าให้ไอ้เม็กซิกันบ้าเลือดนั่นดื่ม
So that's that, right?
งั้นก็ต้องตามให้ถูกนะ ก็คงงั้น
Whole job. Everything about it.
ทุกอย่างเกี่ยวข้อง ใครก็ตามที่รู้เรื่องของนาย นายเป็นบ้าอะไรของนาย
Davey!
เดวี่ไม่เจอกันนานเลยเพื่อน
And what about Trevor?
แล้วเรื่องเทเวอร์ล่ะถ้าไอ้บ้าเลือดนั้นมันจำได้ ไม่ไม่ นายซวยแล้ว นายซวยแน่
Don't worry about
ไม่ต้องห่วงเทเวอร์หรอก เทเวอร์มันตายแล้ว น่าจะอย่างนั้นนะ
Besides,
และอีกอย่าง ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนี่
whatever the hell it is you're talking about.
ไม่ว่านายจะพูดเรื่องอะไรอยู่
Really?
งั้นเหรอ
Oh,
อ่าออกข่าวครับ นี่ไงไอ้ยามที่เราไปจับมันเคลี้ยงเมื่อ part ที่แล้ว
And I say to this guy, hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรนี่เลย
This other guy runs out of the shop,
เอา เทเวอร์
and says something like,
เออ
thousands of things every day.
เพลินเลยเทเวอร์
Make sure this is one of them. That was pretty scary.
เป็นอะไรที่น่าขนลุกมาก
Studio.
อ๋อเทเวอร์รู้ข่าวแล้ว ข่าวการปล้นในเมือง ต่อกันไหมพอเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปผมติดเหลืองครับ เดี๋ยวต่อเลย
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor!
เทรเวอร์
You been with my girl again?
ไปกับผู้หญิงฉัน
Speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny.
ฉันกำลังพูดกับนาย
I told him, Trevor. I told him.
We all get high! We all
เราเกินทนแล้วพวกเราเกินจะทนแล้ว มันไม่ถูกต้อง ไปซะ
Crystal has got us, babe, but don't make it right. Don't make nothing
มันไม่ถูกต้องเลยสักนิด
Done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
I ain't leaving.
อ๋อนี่เมียมัน เมียไอ้
Trevor!
ที่เรา
I'm talking to you,
ต่อเมื่อกี้
motherfucker!
ไอ้ที่เทเวอร์มันต่อเมื่อกี้
Are you? What are you saying?
ไหนพูดอะไรนะ
Fucking my girl, man. It's wrong.
เอากับผู้หญิงฉัน
I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead?
ฉันต้องเอาแกด้วยไหม
Is that
อยากให้ฉันเอาแกเหรอ
Take off your pants.
แกก็ถอดกางเกงแกออกสิ แล้วเรามาเยอะกัน
You think this is funny?
Get them off!
ไอ้นี่ตลกร้าย ใจเกเรซะแล้ว
Leave it, Trevor. I told him, leave it, leave it.
พอที่
Shut up, Ron.
ไปซะหุบปาก รอน
I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
ไปตายซะเทเวอร์
I still love her.
ฉันยังรักเธออยู่
All right, cowboy, hey, I know.
โอ้ไม่เป็นไรนะฉันเข้าใจไม่เป็นไร
I don't mean nothing by it, man. I just I
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนฉันแค่ฉัน
messed.
I know, cowboy, it's okay, man.
แค่ ฉันแค่คัน น่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน
Fuck yeah.
กอดกันหน่อย บีบคอ ทุบหัวโอ้ โห
Fucking shit! Cunt! Cunt!
โอ้
Cunt! Cunt!
เชี่ยโหดโหดเชี่ย
Who the fuck are you speaking to?
เชี่ย แกพูดกับใครวะ
Who? Who? I'm talking to you, huh?
โอ้โหไม่น่ารอดสภาพนี้
Fuck! Johnny! Next time, don't get in my fucking face!
ขาวหน้าอย่า เหนือหน้ามาให้ฉันเห็นอีกนะ
I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up!
โอ้โห สภาพนี้คงไม่ได้เสนอหน้ามาแล้ว
Get up!
มั้ง
Fuck you then!
ไปตายซะ
Wait.
โอ้ยสงสาร สงสารไอ้ที่โดนกระทืบนะไอ้ผู้หญิงนี่ไม่สงสารครับ เล่นชู ไอ้นี่ก็โหดเหลือเกินเทเวอร์
Cowboys forced our hand.
โอ้โห
We gotta find the rest of the lost.
ไปตอกเมียเขาแล้วไปกระทืบเขาอีก แถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ อ่ะไปไหน แกร็บ แกร็บไหนครับ
Wait! This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him.
Really? Uh, my cousin's there, but I don't... Re-
Find him, Wade!
At least one.
The bikers are meant to be over by the farm on the right.
ไหนพามาทำอะไรเนี่ย
Whoa, whoa, whoa.
โว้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 
Hey, you seen Ashley?
นาย เห็น
Johnny's looking for her.
จอนนี่ไหม ครับ
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just ten minutes ago.
นายรู้ จริงๆไหม
Yeah, I saw her on the end of this penis here.
ฉันเห็นเธออยู่ติดกับ ปลายจอน
Uh, Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
จอนนี่ไม่สบอารมณ์
Oh, really?
แน่ ที่ยุ่งกับเธอ
Oh, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady?
เฮ้ยไอ้ คาวบอยแกว่าอะไรมะ
Sorry. What was that?
โทษทีพูดว่าไงนะ
Well, no, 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 you don't mind?
ไม่ ไม่ไม่ว่า งั้นเหรอ
Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot?
เพราะว่าแก ตายไปแล้ว เศษเนื้อติดรองเท้า โหด
Well, thank you very much, cowboy.
Bullshit!
แกโกหก
Oh, I like it, denial.
ถูกใจเลยเด เนียน
That is first part of the grieving process, brothers.
นั่นแหละความ รู้สึกแรกของคนที่โศกเศร้าเลย
Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say?
ดูถ้านายอยากมีอะไรอยากจะพูดสินะ
This better be bullshit.
นี่มันโคตรจะงี่ เง่า
Oh, where you guys going, huh?
พวกแกจะไปไหน กัน
Let's go, ladies!
ไปกันเถอะสาวๆอ๋อไล่
If that van takes us back to the camp,
ไล่ล่าแก๊งวินมอไซค์เลย นะ
this area ain't gonna have a biker problem much longer.
โอ้ฆ่าลูกพี่เขาไม่พอจะมาล่อลูกน้องเขาอีก
Ah!
ช่วยจริงเลยเทเวอร์เนี่ย
We can't fuck with the van, but we can drop those bikers.
Did you see the look on their faces?
We scared
There's the other one.
ตาม ตาม
scared them, didn't we?
Yeah, thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are. All righty, Root. Now we just sit on this guy till he gets to them.
You need some seat belts back here, or, or straps or something.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Sharp left!
ไป ไหน
Slow it down!
จอด
Hold off till we get there, right? The van won't get there if we shoot it too much. Uh, I can't see us taking out all the bikers disco, boss. I mean, there'll be some by that airstrip, and some over, you know, by that...
เฮ้ย อี เลี้ยวหักศอก
If not today,
เฮ้ยยิงยางรถดิยิงยางรถ
their time will soon be upon them.
เผื่อยางรถจะรั่ว
Aren't we meant to be letting the van run? I thought you was letting them go to the others.
ได้ไหมได้ไหม
You keep left. We might be able to jump across there. Maybe you should hold off shooting the van.
เฮ้ยรั่ว รั่วได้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 อยู่ได้อยู่
Hold off till we get there, right? The van won't get there if we shoot it too much.
ไปแล้วล้อหนึ่ง อีกสามล้อ
Aren't we meant to be letting the van run? I thought you was letting them go to the others.
เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยยิงหน่อยเหรอ ไอ้นี่พูดอย่างเดียวเลย ช่วยกันบ้าง ทั้งขับ ทั้งยิงเองเนี่ย
Maybe you should hold off shooting the van.
Do we know where they're going yet?
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Once you know, you could drop me and Wade at the trailer. Maybe bring Chef to finish that.
โดนไหมวะเนี่ย
We do this now, Ron, all of us.
โดนไหมเนี่ย
Hold off till we get there, right?
Where are your boys at?
เอาตามไปก่อนแล้วกัน
That's it, yeah, lead us back.
ยิงยิงโดนยากอะยางรถ
We're right on these pricks.
แกจะไปไหน
Oh, look, look, they're pulling up. You did it, Trevor. They're stopping.
เทเวอร์ หยุด
Hold the perimeter, fuckwits. Daddy's going to work.
We're guarding the entrance here.
Yeah?
อ๋อมาถล่มค่ายใหญ่เลยโอเค ฐานทัพใหญ่ครับ แก๊งวินมอไซค์
Step right up! Step right up!
อ๋อหลบหลบหลบกำบังเดียวกันอีกอย่าอย่าอย่ามาทะลึ่ง
What the fuck is going on?
โผล่มา
Pull the throttle, you pussy! Come on!
ขับรถไปไหน
Come out and avenge your fallen comrade!
เฮ้ยถังถังตรงนี้มีถัง ขับมาขับมาขับมา รอยิงถัง
You forget how to use your horn?
ไม่โดน
Have some
<laughs> ออกใช้ skill หน่อยแล้วกัน
respect for pedestrians! That'll teach ya!
ระเบิดครับ
Asshole!
แอสโซ นี
Johnny's dead, Terry's dead, Clay's dead,
่ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้าวไปหน่อย
you're all dead!
เลือดจะหมดแล้วขอรีเลือดก่อนครับ
There's a lot of close male friendships over here!
ไม่เป็นไร skill เทเวอร์ โกงอยู่แล้ว น่าจะเป็นเอ่อ
Step right up, step right up!
damage เพิ่มขึ้นนะ skill เทเวอร์เออน่าจะช่วยเพิ่ม damage ในการยิงแล้วก็เป็นเป็นอมตะชั่วคราวหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้
I hope you're an organ donor! I wasted good smoke on you people! You don't want to know me when I'm irritated! Right at me!
เฮ้ยไปไหนวินมอไซค์
Cock snot!
ลูกซองยิงละยิงยิงละตุ้ยยิงระยะไกลครับ
Now, who have I left out?
โดนยากหน่อยนี่วิ่งมาทำไมไม่เห็นลูกซองเหรอ
Oh shit! They got Charlie!
เฮ้ยไอ้เพื่อนไม่ตามมาหน่อยวะ ให้เราใส่แท้งคนเดียวเลยเนี่ย
Ah!
เดี๋ยวไอ้สองคนนี้มาทำไมเนี่ยอ้าวไอ้นี่หลบหลังรถ <laughs> เฮ้ยมาบวกช่วยกันก็ได้อะไรวะ <laughs> ไม่บวกช่วยกันเลย
Don't worry!
เฮ้ยขี่รถขี่รถชนเลยได้ปะขี่รถไล่ชนเลยดีกว่าเออมาอยู่ไหนวะอยู่ไหนเชี่ยเยอะ
There's plenty of me to go around.
เยอะเยอะเลย
On our bikes, are we?
ชนชนเลยเออนี่
Assholes!
แอสซูแอสซู
Oh, man, you're kidding me!
เฮ้ยถังถัง ถังชนไม่ได้ชนไม่ได้เดี๋ยว
Let's have some fun!
ระเบิดเอง
Can I get you two anything? Soda? Snacks? No?
เอาหนีแล้วหนี
Get in the fucking truck!
แล้ว มันหนีกันแล้วจะหนีไปไหนเออโอ้ถังเพียบเลยไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไอ้นั่นวิ่งไปไหนแล้ววะมานี่มานี่อย่าคิดว่าจะหนีรอดตามครับตามโดนอยู่โอเคเหมือนจะรอดหนึ่งว่ะเมื่อกี้เห็นวิ่งไปอีกคนหนึ่งไปไหนแล้ววะเออปล่อยมันไปเถอะขี้เกียจหาละไปกลับคืนครับแม่ไปไปเยี่ยเมียเขาไปฆ่าลูกพี่เขาแล้วมาถล่มแก๊งเขาอีก <laughs> เทรเวอร์คนเชี่ยแห่งปีครับโคตรเชี่ย อ้าวรถอยู่ไหน อ๋อนี่ <laughs> ลืมไป ขับไปเองนี่หว่าหลงหลงหลง
Wade? What are you still doing here? You said...
เอ้ยสบาย นะสองคนนี้เนี่ยไม่ช่วยกัน
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right?
เลย
You looking for motivation?
แม่ หลบอยู่หลัง รถอย่างเดียวเลย
And get me some sticky bombs!
อะไรเนี่ยไปที่ไหนเนี่ย Riverside Taylor
We're dropping in on Ortega.
The Aztecas?
ไปที่รถอะไรสัก อย่าง
That makes me nervous.
Ah, don't be nervous, nervous, Ron. He'll be fine with the takeover.
Take over? Trevor! We don't need to. Now the bikers are gone. It's just us, the Aztecas, and the O'Neills. The market's big enough. This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it.
Here he is. Let's wake him up.
นี่เองไปปลุกมันกัน
What? With the truck?
อะไรกันเจ้ารถบรรทุก
No, come on.
เน่ะเหรอ ไม่ล่ะ
Ortega runs the whole county.
No, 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 no,
คุม
He don't
no.
ทั้งเมืองอ่ะ
anymore.
ไม่ใช่มันอีกต่อไปแล้ว อ๋อชนรถบ้านใช่ไหม
Come on! You wanna...
ชนเออ ดันดันดันไว้ดันไว้
Yeah!
ย่า
Ortega! You...
ลงน้ำเรียบร้อย
What the fuck, Trevor?
ทำบ้าอะไรของแกวะเทเวอร์
This is the
ไอ้หอกนี่ไงไอ้เพื่อนโสโครกตัวดี
fuck, my soggy friend. You are out of business.
ธุรกิจของแกจบแล้ว
The Lost M C are out of business.
พวกเดอะลอ เอ็มซีหมดธุระแล้ว
The guns and crank in this area
พวกปืนและอะไรก็ตามในเขตนี้ตกเป็นของเทรเวอร์ฟิลิปเอนเตอร์ไพ
go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
รส์แล้ว แม่งก็ลาออก ไปซะ
Saying something don't make it true.
บอกที่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง
Ah!
You have been told.
The Aztecas is an international enterprise.
ต้องต้องฆ่าไหม
I think he gets it.
ครูครูครูก่อนแล้ว กัน
I go away, man, but my people,
Think about it.
we was always cool.
แกจะเลือกไหม ฉันคุมแล้วแถวนี้
He's looking at me.
They're gonna greenlight you after this.
ยิงใคร
I don't like the way he's looking at me.
The shot callers ain't gonna be happy.
ยัง ยังยัง ไม่กลัวอีกยังยังไม่เลิก
You sure you want to do this?
อีก
I always let you operate. I didn't have to.
ตบตบได้ไหมเนี่ย ตบได้ ไหม
I think he gets it.
I thought you was crazy, man, not stupid.
กระกระทืบดีกว่ากระทืบ
Think about it.
The Aztecas is an international enterprise.
อ๋อไม่ได้เหรอ เอ้ย
He's looking at me.
I go away, man, but...
เออนี่
Oh, that feels
คนรู้สึกดีเลยเว้ย
better!
You sure mean business.
ไม่ตายหรอกแค่สลบ นอนไป
I don't know what these
อุ้ย
conspiracy theory too far, even for you, Ronald.
Really? Well, anyway, it seems like a shame for you to be going just as T P Industries is finding its feet.
Get out of the car, Ron.
ไปจากรถ ซะรอน
I need time to think.
ฉันต้องใช้ความคิดหน่อย
Run!
เออ <laughs> ขู่เพื่อนกันเองอีกไอ้นี่ จิตไม่ปกติครับ อ่านี่เป็นบ้านเทรเวอร์ครับโอ้โห ดูดีมีสถุนมากครับ <laughs> จอทีวีก็แตก อยู่แบบอินดี้อินดี้ ไหนดูสิ โอ้โหบ้านไม่เคยทำความสะอาดสักนิด ไหนมีชุดอะไรหล่อๆใส่ไหม เปลี่ยนชุดหน่อยดิ เออนี่ดีกว่านี่เท่ อ่ะรอนโทร
Speak!
มา
You know I don't like using these things. They're listening.
พวกนั้นแอบ ฟังอยู่
Then make it quick.
พูดให้ไว
That business thing's been set up.
เรื่อง ธุรกิจ
The Chinese guy, Mister Chang, is at the inn.
จัดการให้แล้ว คนจีนนั่นคุณ เชงแชงอยู่ที่โรงแรม
You said that on the phone?
แล้ว แกพูดมัน
What the fuck is wrong with you, damn it, Ron?
ในสายเลย งั้นเหรอ แกบ้าหรือไงรอน
Now I'm gonna have to discipline you, and you know how I feel about that!
ต้องสั่งสอนนายหน่อยแล้ว อ้าว วออะไรครับมีใครเป็นอะไรครับ ไปตัว C สินะ โอเค โอเค อะไรเนี่ย Yellow Jack
Hey, Matt, this is Lisa.
บาร์เหล้าเหรอ
This guy must be on drugs. His clothes are hideous. Uh, we met at the bar.
Trevor,
อ้าวต่อยกันละเทร เวอร์
you're still banned.
นายยังถูกแบนอยู่นะ
What about these two?
แล้วไอ้สองคนนี้ล่ะ
Whoever wins gets banned.
เกาะใครชนะก็ถูกแบนไง อืมหัวโขกโต๊ะ
He's won.
เขาชนะแล้วแบนเขาสิ
I can't ban him.
ฉันแบนเขาไม่ได้เขาเป็นสามีฉัน
He's young enough to be your son.
เขาเป็นเด็กพอที่จะเป็นลูกเธอได้เลยนะ
Internet a beautiful
อินเทอร์เน็ตมันช่างงดงามว่าไหมที่รัก
Anyway, I
ไงก็ตามฉันช่วยสามีเธอไว้
Now get me a
เอาละขอเหล้าให้ฉันที
I got a meeting.
Okay.
ฉันมีประชุม
But any more bodies
แต่ถ้ามีศพในบาร์ฉันอีกแล้วก็
I swear.
สาบานได้เลย
I will
ฉันจะไม่ชงเหล้าให้นาย
serve you.
Mister Phillips.
แสดงว่ามาก่อเรื่องบ่อยเนี่ยเทเวอร์
Yes, Mister Chang, pleasure to meet
คุณแชงยินดีที่ได้พบ
I am Mister Chang's
อ่าผมเป็นล่ามให้กับคุณแชงอ่ะ
Mister Chang now.
คุณแชงอยู่นี่
我操他妈的，真是爽翻了！
พูดภาษาอะไรมาเนี่ย
Speak Spanish, speak it to each
แกพูดสเปน
Mister Tao Chang
สเปนอะไร ไม่ใช่ ละ
Pleased to meet your acquaintance.
Oh yeah, he seems it.
โอ้เขาดูชอบนะ
人事你
ลือรู้ไหมอ้วเหลียงไปเลย เอ๊ะรู้จักลือ
你有空
ถ้าลือว่างนะลืออะไรอินเทอร์เน็ตมา นี่มันโคตรจะเจ๋งที่สุดในชีวิตเลย
The fuck is wrong
แล้วนี่เขาเป็นบ้าอะไร
就是这个，就是这个，来来来来来！
ดีดมิสเตอร์เชงดีด
Don't go.
ไปโดนตัวไหนมาครับ
I beg you. If you go, his father kill me.
พ่อเขาได้ฆ่าผมแน่ถ้าคุณไป
Why do I give a fuck?
แล้วทำไมผมต้องสนเลย
But we
ด้วยล่ะ
hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price.
เราจ่ายให้อย่างงามเลย
Things work out, we partner.
พอหลาย ๆ อย่างลงตัว
Big money.
สร้างรายได้ก้อนโต
I'm rushing.
ของเขาดีจริง งั้นก็
Let me show you the operation.
ให้ผมพาคุณไปชมอ่าปฏิบัติการ
This is us.
ไปขึ้นรถไป หุ้นส่วนทางธุรกิจครับ ธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
Chef, we're just coming down to see the kitchen.
You can't
พวกเราก็ต้องไปดูที่ครัว
The Aztecas are coming. They think you took out Ortega.
เนี่ย
They ain't mistaken.
ชีฟ
Well, get down here and take them out too.
ชีฟนี่น่าจะลูกน้องเทเวอร์ปะลูกน้องในบริษัท
Sure your boss don't want this crank for his own personal consumption?
Mang.
No, no. Mister Chang Senior is very specific. He wants a good, reliable source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks.
Shit, Trevor.
เวเลยเทเวอร์เราไม่มีเวลาแล้วโว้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 มีมารยาทหน่อยสิ
These are our
เชฟ
guests, all right? We got Mister Chang and
นี่คุณเชงตรงนี้ก็อ่าผู้ต่ำต้อยของเขา ยินดีที่ได้พบ
Trevor, we ain't got long
เทเวอร์เราไม่มีเวลาแล้ว ทุกอย่างมีเวลาของมันนะ เอาละทุกคน
Please,
มานี่
come check out the storage facility.
มาตรวจดูที่เก็บของโรงงานรถหน่อย เข้าไปสิ ถูกใจไหมล่ะ นี่ไงเข้าไปเลย มีชอบใจเลย มิสเตอร์แชงเข้าไปเลยครับ มีห้องส่วนตัวด้วย
Shortly, gentlemen.
Should we get the guns?
เราต้องใช้ปืนไหม ใช่แล้ว จะมีตีนใช่ไหมโอเค
If I knew we were having visitors, I would have done a little spring cleaning.
หยิบปืนอย่างนี้คง ไม่ใช่เรื่องดี มา แล้ว
They really want you dead.
ใครเนี่ยศัตรูทางธุรกิจวะ อ๋อบวก ไม่รู้ครับบวกครับมีปืนมาอย่างนี้ก็ต้องบวกเลยครับ เอาเกียร์กระสุนหมด
Rude motherfuckers!
Motherfucker ระเบิดไป
This is a place of business! This ain't done until they're all gone!
ไหนวะ อ้าว มองหาไม่เห็นวะอ๋อนี่ โผล่มา
Shit, man, they're through the fence. We better get on this.
ทางนี้เหรอ อ้าวตามตามตามเพื่อนไป
Trevor, look out on the left. They're getting in.
They got the whole contingent here! I think it's time for the Aztecas to die out!
โผล่มา
Woo! Ah!
ว้า
Where's the rest of them, eh?
They're coming around back.
โอ้โหมาเพียบ กะเอาตาย เลยนี่หว่ามาขนาดนี้
Don't be crazy, T. Get in cover.
Now I really am gonna put you out of business!
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิด <laughs> กดผิดกดผิด
Out, you cocksuckers!
Grenade launcher.
เฮ้ยแกนิลัชชื่อโอ้มาแล้วบองข้าวหลาม บองข้าวหลามแบบย้อย เออ ตูมโดนอยู่
The Aztecas are as bad as the lost!
เอาไปเลย เอาไปอีก โดนไหมโดน เฮ้ยมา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 อีกคันแล้วนี่ยิงดัก โดนอยู่ ไหนหมดยังเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ไหนวะ ที่ไหนวะโอ้นี่
This is eating into our cooking time.
โอเค
We need to get to the front of the shop. Come on.
Excuse me!
อ่ะไปไหนต่อ ตามเชฟไป
Get down! They're coming through the door!
โอ้มาอีกแล้ว นี่ก็หมดแล้ว
He's gonna die in this shithole!
มาเข้ามาเลยเข้ามาตายเข้ามา อยากตายเข้ามา
Come on, you Azteca scumbag!
Now you're fucked, cabrón.
เฮ้ยกระจกติดกระจก เออ
We've got them on the back foot! Come on!
Stay off our turf!
เฮ้ยหนีไปไหน ไม่ให้หนี หนีไปไหน เฮ้ยหนีไป ได้วะ
Get back inside and clean up the lab!
มันหนีไปได้
I should uh, check on the Chinese delegation.
เฮ้ย ต้องตามไหมเนี่ย
They might be catching a chill.
โอเคไม่ต้องตาม
All right, time to recommence the tour, gentlemen.
สบายดี กันนะได้เวลาเยี่ยมเอ่อชมโรงงานแล้ว
I think we have seen quite enough.
ผมว่าเรา เห็นกันมามากพอแล้วนะ
该走。
但是还没有到是吗？
ได้เวลาไปแล้ว เรายัง ไม่ได้ดูโถงเลย
I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
เฮ้ยเทเวอร์ เรายังต้องทำ
Fuck yeah!
ใช่สิ หุ้นส่วนทางโรงงานเลยโรงงานอะไรวะ ผลิตยาคูวะโรงงาน โรงงานผลิตยาคู โอเคภารกิจสำเร็จ ช่วยเหลือมิสเตอร์แชงไว้ได้ มีตัวไหนอีกวะตัวทีใช่ไหม น่าจะอยู่แถวบ้านนะ อ่ะเดี๋ยวอ่ะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้า